ในส่วนของมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของสาวมลดีนั่นล่ะจ้า แต่ว่าร้านซูชิไอ้เสือนั่นเพิ่นบ่ได้หยุด ฉันก็เลยออกมาซื้อของบ้านโคก อีมาลากจากจ่ายหลายอันหลายอย่าง เพื่อเอาไปใช้ในการแต่งหน้าขนมซูชินั่นล่ะจ้ะ พูดถึงขายของตลาดนัดนะหญิง เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์จั่งซี้นะจ๊ะ คนก็สิไปย่างตลาดนัดหลายเป็นพิเศษจ้า อ้ายเพิ่นก็เลยเลือกที่จะบ่หยุดตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าเพิ่นอยากพักหรือว่าเพิ่นมีธุระ เพิ่นก็จะเลือกหยุดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นล่ะจ้ะ บัดทีนี้ปกติแล้วเพิ่นก็เป็นคนออกมาซื้อของบ้านโคกเอง แต่ว่าก็บ่เคยถ่ายคลิปให้ฉันไปเล่าเรื่องจักเทื่อ มื้อนี้ฉันก็เลยขันอาสาออกไปซื้อให้เพิ่นนั่นล่ะจ้า ซื้อหลายหม้องอยู่จ้า เทิงตลาด เทิงร้านค้า แล้วก็เทิงข้างทางก็มี กลับมาฮอดก็มากินข้าวกันซะก่อนนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าฉันไปประมาณชั่วโมงหนึ่งในการซื้อของหลายอย่างนั่นล่ะจ้ะ กลับมาอ้ายเสือก็ได้เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้รอหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า มาฮอดก็ได้กินข้าวแซ่บๆโลด ตำบักแตงที่ฉันอยากกิน แค่บอกว่าอยากกินก็ตำไว้ท่า จั่งแม่นดีคัก <laughs> หญิง นี่ล่ะฉันเอิ้นมันว่าความสุข การที่ได้นั่งกินข้าวกับคนรู้ใจข้างบ้านหน้าบ้านฉันนี่ มันคือที่สุดของความสุขแล้วจ้ะ ฉันบ่ได้ต้องการความสุขหรูหราอิหยังมากมายเลย ฉันขอแค่ทุกคนในครอบครัวรักกัน แค่นี้ฉันก็เอิ้นมันว่าความสุขแล้ว <laughs> การมาประกอบอาชีพค้าขายส่วนตัวนี่มันก็ดีอยู่หรอกหญิง เพราะว่าเราอะจะกินข้าวมากกว่าหนึ่งชั่วโมงเราก็ย่อมเฮ็ดได้จ้ะ และเราก็จะเริ่มงานหลังพระตีกลองเพลแล้วมันก็เฮ็ดได้จ้ะ หรือว่าเราสิไปเฮ็ดธุระทางอื่นก่อน กลับมาเราค่อยมาเฮ็ดงานเรามันก็เฮ็ดได้ เพราะว่าเราน่ะเป็นนายตัวเอง แต่ว่า อั่น มันข้อเสียมันก็มี บ่แม่นว่ามันสิมีแต่ข้อดี เพราะว่าการที่เราไปขายของทุกมื้อมันก็ได้รับเงินทุกมื้อจ้า ก็กลายเป็นว่าเราสิหาวันหยุดหรือว่าวันพักผ่อนยากขึ้นนะจ๊ะ เพราะว่าวันหยุดวันพักผ่อนของเรานั้นมันก็บ่ได้เป็นตายตัวเหมือนเราเฮ็ดงานประจำนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าคันว่าสิหยุดก็เสียดายเงิน อ้ายก็ว่า โอ๊ย มันได้เงินทุกมื้อ มื้อนี้พอขายได้ มื้อนี้พอขายดี เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งหยุด ถัดไปเรื่อย ถัดไปเรื่อย ถัดไปเรื่อยจั่งซี้แหมจ้ะ ฉันก็กลายเป็นว่าเสาร์อาทิตย์ฉันมันก็ผ่านไปแล้ว จันทร์ถึงศุกร์ฉันก็ต้องเฮ็ดงานต่อ เพราะว่าความว่า เออ มื้อนี้มันพอขายได้นะ เสียดายเงิน ถ้าเกิดสิหยุด <laughs> กินข้าวกันอิ่มแล้ว ตัดภาพมาหน้างานของฉันเลยจ้า หน้างานวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของฉันมันก็จะฟินๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าด้านหน้าหม้องเฮ็ดงานนี่ก็คือเขียวขจีไปหมดเลยจ้า ฉันก็ไม่โหยหาที่เที่ยวแล้วนะจ๊ะ วิวหลักล้านมันอยู่ข้างบ้านของฉันเอง ฉันเฮ็ดไปนำฉันก็สบายตาไปนำจ้า เขียวขจีไปหมด โอ้ยสดชื่น <laughs> ได้รับโอโซนเต็มปอดเลยจ้ะ พร้อมที่จะทำงานวันจันทร์แล้วนะจ๊ะ สูดโอโซนเต็มที่ แต่ว่าหน้างานฉันมันก็สิลักษณะนี้ล่ะจ้ะ หันหน้าหันหลัง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แป๊บเดียวบ่ายสอง <laughs> เวลาฉันเดินไวมาก อ้ายตื่นขึ้นมาอ้ายก็สิเป็นคนปั้นข้าวซูชินั่นแหละจ้า เราจะทำงานข้างกันนะจ๊ะนะเฮ็ดข้างกันแบบนี้ อยู่คนละโต๊ะจ้า แต่ว่าฉันสิยืนคั้นน้ำบักนาวก่อนเพราะว่ามื้อนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เบิด ก็เลยจะต้องปั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านเรามันอร่อยมากนะหญิง ฉันใส่บักนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ มะนาวซื้อทีละสอบนะจ๊ะ หลังจากนั้นเตรียมตัวเสร็จแล้วอ้ายก็สิได้เวลาเดินทาง ออกไปล่าเงินบาทแล้วจ้า หน้าตาแบบนี้นะทุกคนชนะฝากอุดหนุนอ้ายแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ